ต้นนะฮะ คือตอนนั้นคือผมก็ผูก ผม ไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับตอนนั้นอะ ผูกปุ๊บ เลยไปอีกสี่วันห้าวันหรือว่าเจ็ดวันอย่างเงี้ย ฝนก็ตกมา ฝนก็ตกมันก็ติดเลยนะฮะ มันมันจะไม่ตายง่ายๆนะครับเพราะ อ่าพอดีแบบนี้นะฮะคือ จะจะต้องเอาเอาหญ้าให้มัน ดูดีขึ้นนิดหน่อย มีหลายต้นอยู่เลยนะฮะ จริงๆแล้วผมก็ได้มานิดเดียวเองนะฮะ เดี๋ยวถ้ามันต้นใหญ่อันนี้ก็ เราค่อยมาไถให้กันดูอีกทีหนึ่งนะก็แล้วกันนะฮะ ตรงนี้ตรงนี้ก็มีมีมีหนึ่งต้นนะฮะ ผมผูกหลุมละสักสามเมตรสี่เมตรสี่เมตรถึงห้าเมตรอย่างเงี้ยนะฮะ คือ มันก็อาจจะไม่ออก ทั้งหมด